วันนี้นะคะ วันศาสตร์จีนนะคะ เราก็มาไหว้กันที่สวนเป็ดน้ำแอนปลาวาฬนะคะ เป็ดน้ำกับปลาวาฬนะคะ ก็มาไหว้ด้วยเนาะไหนคนไหนเป็ดน้ำครับ นี่ <laughs> ดูหน้าดูหน้า คนไหนปลาวาฬครับ อืม อือหือ
อยากกินลำไยอ่ะ
รอค่ะลูกให้ธูปหมดก่อน โอเค นี่นะคะ ยังหลงเหลือตัวหนึ่งนะคะ นี่นี่เดี๋ยวให้พี่ๆดูก่อน นี่นะคะ พี่เป็ดกำลังจะเก็บไปเลี้ยงอยู่นะคะ มันก็จะกลายเป็นผีเสื้ออีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งถึงไม่เกินสองอาทิตย์นะคะ พี่เป็ด พี่เป็ดไม่กลัวเหรอครับ
ไม่กลัวเมื่อก่อนชอบจับหนอนมาก
ไหนโชว์สิ
อุ้ยมันเต็มต้น
อืมนั่นแหละมันก็เป็นปุ๋ยไง คุณแม่ว่ามันเป็นคือ baby นั่นแหละ
เหยียบทับ
ใช่ไหมแต่เดี๋ยว
เบบี้เบบี้
เป็น baby ดูนะคะ มันไม่มี <laughs> ใบมันกินหมดเลย ผีเสื้อมันมาวางไข่ที่ต้นมะนาว ใบมะนาวมันจะรสชาติเป็นยังไงอะพี่จีเปรี้ยวๆเหรอ ไหนแม่ชิมสิ อืม
จะกินอะไรอ่ะ
อืม จะเป็นกลิ่นเหมือนในนี่เลยอะเหมือนเปลือกมะนาวขมๆ
ชิมอะไร ชิมอะไรอ่ะ
อืม กลิ่นคล้ายๆใบมะกรูด
ชิมอะไรอ่ะ
ชิมใบลูกปะวันชิมไหมคะ คุณแม่เอาใบยอดให้เอาไหมชิมไหมคะ ไม่เอา ทั้งพายุน้ำฝนอะไรนะคะ ปิดท่ออะไรก็แล้วนะคะ ก็เราป้องกันได้ประมาณนี้นะคะ <laughs> เดี๋ยวให้น้ำแห้งแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ เด็กๆก็เดี๋ยวจะไป
หนอนมันด้วย
เดินสวน คนละหนึ่งรอบนะคะ ไปเช็ค อ๋อ พี่เป็ดเขามีอันนี้ค่ะ เขามีอะไรนะลูก โอ้ ดักแด้ อันนี้นะคะ ต้นกล้วยของเรานะคะ โอ้โห โตแล้วอะเราปลูกตั้งแต่แบบตัวเท่าปลาวาฬน่ะ สูงนะคะ อันนี้แบบโห สูงเท่าพี่ตีแล้วอะ
มันใหญ่กว่าเป็ด
ตอนแรกมันมันตัวแค่ไหนคะ มันตัวแค่นั้นเองเนาะ อยู่ดีมันก็โตแล้ว อุ้ยโตเร็วมาก ตัวโตกว่าเป็ดแล้วอะฮู้ อันนี้ต้นสะเดานะคะ เราให้โอกาสเขานิดนึง <laughs> อันนี้ก็เป็น มะเขือหรือเปล่า มะเขือ พริก ดูนะคะ นี่กล้วยไข่ของเรารอดนะคะ
กลัวไม่มีรองเท้า
โอ้ไส้เดือน โอ้โห เป็นแหล่งเพาะพันธุ์นะคะ เห็นไหมคะอะตึกกะตึกกะตึกกะตึกนี่หนึ่งตัว
ไหน
อุ๊ยสองตัว สามตัว หรือเอาเราเอาไปเพาะดีวะตี
รู้
ไปจะเลี้ยงไหมไส้เดือนอ่ะลูก เอาไหม
เลี้ยง
เลี้ยงเหรอคะ
เป็ดชอบเลี้ยงของแปลก
อ๋อโอเค
ขนาดขนาดงูเห่าไปก็ยังอยากเลี้ยงเลยเนี่ย
รอ
ตอนเนี้ย
อันนี้นะคะ เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่เราเริ่มแรกซื้อมาสองต้นนะคะ
ตกใจ
ไม่เอาครับลูก ตอนนี้นะคะ มันสูงขนาดนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่เราซื้อมาคู่กันนะคะ ว่ามันสูงแค่ไหน ไปกันดูกันค่ะ อันนี้นะคะ อีกต้นหนึ่งที่ซื้อมาคู่กันนะคะ มันช่างแตกต่างกันจังเลยอ่ะ ไม่รู้มันเป็นที่ดินหรือเป็นที่อะไรนะคะ มันสูงแบบ ไม่สูง ไม่ค่อยเจริญเท่าไหร่ ถั่วฝักยาวของเรานะคะ อันนี้นะคะ พี่จีก็เด็ดมาจาก ที่ปลูกเอาไว้นะคะ แต่ว่าแก่ไปนิดนึงนะคะ พอดีไม่ได้มาเนาะ น่าจะสามวันที่แล้วกำลังอ่อนกินได้กำลังดีนะคะ ก็เริ่มออกแล้วนะคะ เป็นความสุขเล็กๆของเรานะคะ นี่ มันคืออะไรอะคะลูก
นกตาย
นกตายเหรอ เอ้ามันตายได้ยังไงอะ
คิดว่ามันน่าจะกินน้ำที่แบบสกปรกที่อยู่ในนี้แล้วมันก็เลยตาย
อ่า อ๋อเหรอ โอเค เห็นไหมคะ มีนกตายด้วยอ่ะ ไอ้ ยะ ดูนะคะ เดี๋ยวเราเทน้ำทิ้งเลยอ่ะ มันติดเชื้อลูก อันนี้นะคะ ที่เราตัดหญ้าไปคราวที่แล้วนะคะ ดูโล่งเรียบร้อยดีจังเลย <laughs> อันนี้ชะอมที่ล่อแร่ก็ ดูเติบโตขึ้นแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นมะนาวหรือตะไคร้เนี่ยค่ะ คุณแม่จำไม่ได้นะชะอม เติบโตดีมาก อันนี้ก็จะเป็นหญ้าแฝกที่เราปลูกเอาไว้นะคะ ก็อันนี้ก็เป็นขนุน เต๋เต๋มานี่แบบ อื้อหือ
ตกใจ
โอ้ดูมะม่วง เอ๊ะมะม่วงมัน มันทำไมเป็นใบสีน้ำตาลน่ะ อ๋อ มันแตกใบอ่อน อ๋อ ดูดูดู แตกใบอ่อน นะคะ นี่แตกใบอ่อนแล้ว อือฮึคราวที่แล้วเรามาตัดแล้วก็เอาไอ้ ที่มันแบบเลื้อยๆอะค่ะ ออกไป นะคะ เดี๋ยวจะต้องเอากิ่งนี้ออกซะหน่อยละมันบังแดดที่โดนต้นมะม่วงเรา นะคะ อันนี้นะคะ มีติ่งติ่งที่ดอกฝรั่งแล้ว แปลว่าจะมีลูกแล้วเหรอ นี่ฝรั่งกิมจูของเรานะคะ มีติ่งแล้ว มีดอก มีใบนะคะ เราก็พยายามที่จะแบบไม่ให้มัน มีวัชพืชมาแบบโดนต้นไม้มันนะคะ นี่กะเพราแดงเราก็มีนะเนี่ย อะไรโหระพา เดี๋ยวยังโตไม่ดีนะลูกอาทิตย์หน้าเดี๋ยวคุณแม่จะมาเด็ดใหม่นะคะ จะไปทำห่อหมกมีคนออเดอร์คุณแม่อีกแล้วนะห่อหมก เดี๋ยวสั่งใบยอป้าปิ่นด้วย อันนี้นะคะก็เป็นอะไรนี่มะพร้าวนะคะมะพร้าวของเรานะคะ โตสักห้าสิบเซนได้ละ แต่ว่ารอดน่าจะรอดใบเขียวชะอุ่มเชียว อันนี้นะคะก็เป็นบริเวณรอบๆนะคะ ที่คราวที่แล้วเรา ตัดหญ้าหนึ่งวันนะคะ อันนี้ผ่านมาประมาณสัก <laughs> เจ็ดวันนะคะ ก็ยังแบบไม่ค่อยขึ้นมากนะคะ นี่ เรียบร้อยเชียวลูกเรียบร้อยสำหรับเรานะคะ ก็ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะคะ เดี๋ยว อีกสักวันสองวันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใหม่ น้ำขึ้นสูงมากนะคะ แต่ตอนนี้เราทำการปิดท่อตรงนี้ไปละ วันนี้นะคะที่เรามานะคะ ก็เป็นวันแม่นะคะ สุขสันต์วันแม่นะคะ ทุกๆคน ติดตามช่องเป็ดน้ำปลาวาฬกันด้วยนะคะ กด subscribe กดแชร์ กดไลค์ เป็นกำลังใจให้ช่องเป็ดน้ำปลาวาฬกันด้วยนะคะ
รอบจาก
ต้นอะไรอะที่ อืม
ต้นอะไรก็ไม่รู้แต่มันมีน้ำ
อืม
ถ้ามันโตกว่านี้เราก็จะมีน้ำ ว่าจะมี แล้วมันก็จะเหมือนแบบผักกระเฉดผักกะเหรี่ยงอะไรประมาณนั้น
อืม